ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้เราก็พบกับช่อง nana แบ็คกันดี้กันอีกแล้วนะคะโย วันนี้เราจะมา เล่นแบบ อ่า อะไรไม่รู้ คือหนูไม่ได้เก่งอังกฤษนะจ๊ะแต่ฉันไม่ได้อะไรเลยอ่าเฮ้ยเพื่อนรอหน่อยเหรอ อันนี้คือเราชั้นเลเวลแปดนะจ๊ะคนอื่นดีโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะ <laughs> บางคนเฟก ก่อนดีได้ไหม อันนี้คือท่าแบบอ้าวมีแต่คนเลือกอันนี้เหรอ อ๋อสงสัยมันน่ากลัว ขอให้ฉันได้เป็นว่า ไม่ได้เป็นเฉย เฮ้ย อีกแล้วเหรอส่วนใหญ่ทุกคนจะเป็นผีกันอีกเหรอผีแบบนี้ทุกคนไม่คือชอบกันใช่ไหม ว่ามันร้อนอ่ะเดี๋ยวเอาก่อน เพื่อนซ่อนอยู่ในตู้ล็อกเกอร์ มันเนียนมากเลยอะตู้ล็อกเกอร์อะไม่เอ๊ะมันใช่ตู้ล็อกเกอร์ปะเนี่ย โอ๊ย มันไม่ใช่ตู้ล็อกเกอร์ดิ เล่นให้ท้าทายหน่อยแล้วกัน มันอยู่เลยเด้อ เพื่อนไม่อยู่เลยเด้อโอ๊ย เพื่อนทำอะไรอะ เอาพี่หาย อุ้ยก็ไปแอบดิ น่ากลัว วันนี้คือแบบ คือขอท้าทายผีได้ไหมอะ คือผีมันเฝ้าศพ ผีเฝ้าศพคือจะช่วยเพื่อนก็ช่วยไม่ได้เนี่ยมันเฝ้าศพ คือสมมติเราช่วยอะมันก็จะโดนอะไรบางอย่างใช่ไหมทุกคน เก็บข้าวของแจงทุกอย่างเลย งั้นไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกคนไม่เห็นเก็บกันเลย นี่นี่นี่ มือใช้มือ อุ้ยจิ้มเลยไหม เพื่อนจะทำอะไรอ่ะโอ้โหเพื่อน อุ้ยเราตามคนนั้นไปตลอดเลยเหรอโอ้โหไม่มีใครช่วยก็จะเป็นแบบนี้นะ อุ้ยกดอันนี้นะ เฮ้ยเพื่อน เพื่อน ที่เพื่อนเราไป <laughs> เอาอีกแล้ว เอ้ยมาขับไปคือแบบตลกเกินอ่ะ ไม่แน่ โอเคไป ไปอ้าวเอ้ยเพื่อนหาย เอ้าคนเมื่อกี้ที่เราตามไปเขาหายไปไหนอะ เพื่ มาอยู่แล้ว อ้าวทำไมผีไม่ไม่ไม่อะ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  ออกไปเลย เพื่อนตายเรียบร้อย ตกใจหมดเลยพี่ เออตกใจหมดเลยทุกคนตกใจหมดเลยเฮ้ยผีผีผีเฝ้าผีเฝ้าใช่ไหมปะ เดี๋ยวเราขอลงไปข้างล่างให้ทุกคนช่วยก่อนประเด็นคือเราจะตายก่อนนี่แหละประเด็นอะเออ เราจะตายก่อนนี่แหละโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวซะ เออไม่มีใครช่วยเราเลย สงสัยทุกคนไม่ได้อยู่ละแวกนั้นหรือเปล่า อะเปล่าอะเปล่าใครไม่ได้ช่วยเราเลยอะไม่เป็นไรหรอก โอเค ทุกคนชื่อเราอยู่นี่นะ ชื่อเราจะเป็น เอ็น เอ ตนเป็นต้นไปแล้ว หาก่อนเดี๋ยวให้บอกชื่อนะคะเนี่ยคือชื่อเราเว้ยนี่นี่นี่อันนี้เนี่ยนะคะที่มันเป็นรูปตาแว่นขยายเนี่ย เออนี่คือชื่อเรานะคะ เอ็น เอ เป็นต้นไปนะเพราะว่า คือมัน เอ็น เอ ก็คือชื่อ คือ nana นั่นแหละเออเพราะคือชื่อ nana แล้วเราจะให้ชื่อคนอื่นทำไมอ่ะเราเขียนไม่เป็นนะชื่อคนอื่นอ่ะ แล้วก็อ่านไม่ออก เดี๋ยว หนึ่งนาทีไม่กล้าเดี๋ยวขอดูเพื่อน ฆาตกร ฆาตกรหาในตามตู้ล็อกเกอร์คือมันฉลาดมาก เหลือใครโอ้โหสองคน สองคนนี้ อุ้ย เอาไม่ใช่ออกกันหมดแล้วเหรอ เฮ้ยเพื่อนเข้าตรงไหนอะ คนนี้ไม่ไปอ่ะคนนี้ เออเธอว่าไปเธอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เพื่อนทำไมไม่ไปอ่ะสงสัยเพื่อนไม่ว่างมั้งเออคุณอย่างนั้นอะ เร็วๆดิ ไปแล้วไปอยู่แล้ว โอ้ย ผีอยู่ไหนอ่ะ ผีไม่อยู่นะคะเดี๋ยวดูหน้าตาผีโอ้วิ่งตามวิ่งตามคนเออไม่มีใครช่วยแล้ว เฮ้ยตายเลย เอ้ย ผีตึงมาก ตึงจริงเว้ย กี่คนไม่รู้ถ้าที่รู้คือรีบออกไปกันได้ไหม เพื่อน เร็ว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 ผีมาแล้วนั่นน่ะ นั่นไง เรียบร้อยผีชนะ หรือเปล่าสามคนรอด แต่คนอยู่ข้างในอะมันไม่รีบออกไปหรือเปล่า เก๋ เราก็ไม่เข้าใจนะเออว่าทำไมมันเป็นอย่างนั้น เอ้ยไม่กล้า จะ เออจะโดนจะจะ นี่คือมีดใช่ไหมคะ เนี่ยโอ้ย นี่ไงเหมือนเดิมบ้านเรา บ้านเรามันเป็นอะไรเนี่ยอยากได้บ้านใหม่จริงๆเลย เออ เราอยากได้ Robux บ้างนะคะแต่ว่าเราไม่มี Robux ค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมอ่ะ อ้าวเมื่อไหร่จะถึงจะสักที ขอถึงเอาได้ไหมขอเป็นได้ไหม เป็นได้เป็นได้เป็นได้เป็น เราได้เป็นเฉยเลยทุกคน ปกติเราไม่ค่อยได้เป็นเนาะเออปกติ อะไรจะถึงตา อาจารย์อาจารย์ คือเราขอถามผีหน่อยนะเรื่องได้ไหมเมื่อไหร่จะเริ่มเกมประเด็นอะ เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ ผี เขาเรียกว่าผีขอบตาดำใช่ไหม <laughs> อย่าพูดอย่างนั้น คือบอกเลยว่าผีช่วงนี้แบบคือเราชอบแอบตู้ล็อกเกอร์นะ อย่าเปิดปุ๊ดปุ๊ดปิด แค่จะกระจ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 ะเอ้ยอันนี้เป็นไง ผีวางกับดัดเองกับดัดเองกับดัดเองกับดักปะโถ เออ เฝ้าเลยดี <laughs> เพื่อนดีบี เฮ้ยเพื่อนแบบไอ้คนช่วงนี้มันเก่งมากเลยอะดูดูดูเออนี่แน่ จะไปเที่ยว ไหนใครมาช่วยเพื่อนไหนไหนใครมาช่วยเพื่อนมานี่ดิ แล้ววันนี้มันเดือดเท่าไหร่ละ เมื่อไหร่มันจะตายอ่ะ ไม่รู้ เฝ้าเลยดีถ้าอยากให้ตายอะเฝ้าเลยเฝ้าเลยดีเฝ้าเลยดี ตักอย่าเฝ้าแต่ฉันที่ไปเนี่ยก็รัก อืม เฮ้ยไหนแน่ โดนช่วยเหรอ หืม แยกไปคนละทางฮะเดี๋ยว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 เพิ่งมาเพิ่งมานี่มานี่มานี่ก่อนมานี่ก่อน อุ้ยช่วยกันเหรอ อุ้ย เบิ้งแป๊บนึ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 ง เออเนี่ย <laughs> คือเราเล่นผีไม่เก่งสักเท่าไหร่นะ อ้าว คือเราให้ลองไปไกลๆนะคะว่าเลือดเหลือเท่าไหร่แหละ เหลือเท่านี้เหรอเลือด ทำไมมันน้อยแน่ คนนี้ไม่ไปไหนไปไหนฮะ สบายเลยฮะ เล่นผีไม่เก่งนะล่ะเราเล่นผีไม่เก่งเลยล่ะไม่ค่อยเก่งนะ คือมันเราก็กำจัดไม่ได้เยอะนะ อุ้ย มันนี่นี่ มันนี่นี่ ไม่ใช่ไม่ใช่โอ้ยหาเล่น
อุ้ยเที่ยงครึ่งแล้วนะ
<laughs> โอเคไหม นี่เมื่อไหร่มันจะตายวะ
ก็โดยโทรมานะ
ทำไม เนี่ยมัน แหมพูดได้ เร็วๆตายเร็วๆหน่อยดิอุ้ยโดนคนช่วยแล้วเอาโดนชวนช่วยเขาแล้วเจ้า ว่าซ่าน รอให้เลือดเต็มใช่ไหมฮะ ที่อย่างนี้มันก็ตาย ตายไม่ได้ง่ายดิ อ่าเรียบร้อย
ครับผมกำลังขึ้นมาแต่ธงนะครับนายก
ปับ เก๋ตายแล้
ว่าได้ครับ
ว เย้ตายแล้วเว้ยเพื่อนแบบเฮ้ยมาดีมาดี เคยแบบนี้ปะ
อัน
ใช่แบบนี้ป่ะใช่แบบนี้ป่ะเพื่อนเพื่อนมานี่
ผมก็บ่รู้นำไฟฟ้านะครับมันก็น่าจะรวมนำกันนะนะครับ
นี่เราฆ่าหน่อย อืมเราก็ก้มได้นะอย่าคิดว่าเราก้มไม่ได้นะ
ครับครับประมาณนี้ครับ
นี่มานี่
อันเพิ่นว่ามีหมอนำบ่ครับ
มา ฐาน
อ๋อครับ
ประตูทางออกเปิด
ครับครับทั้งหมอทั้งหลักเนาะครับเนาะ
วันนี้ทำไมมันแบบ
ครับ
แบบ มันอยู่แล้ว เพื่อนทำแบบนี้
อ่าตัวเก่านั่นแรง ครับ
เย้ เรากำจัดไม่ได้ค่อยได้เยอะหรอกเพราะว่าอันนั้นอะ
อ่านายกให้ไป นายกให้ไปหาแสนนะครับ
เวลาศูนย์นาที แล้วคือใครอยู่ละแวกนั้นมันนี่หน่อย
หาแสน
ทุกคน
ครับ
แล้วประตูทางออกอยู่ตรงไหนอะ
บวกบวกของเขาเข้าไปก็เป็นแปดแสนนะครับ
ทุกคนถ้าแบบ
ครับ
ถ้าเราเจอประตูทางออกนี่เราจะเฝ้าไว้เลย
แต่มันเป็นแรงสูงมัน มันบ่ได้นะครับนายกเพราะมันต่ำ
เฝ้าแบบอืม
กว่าเกือบแปดแสน
อ๋ออันนี้เหรอ
อ่าครับ
อุ้ย
อันนี้
เฮ้ยเพื่อนไปแล้ว <laughs> เพื่อนไปแล้วเย้
ครับผมครับ
เพื่อนไปแล้วโอ๊ยจะเย่ทำไมอ่ะ
ให้มันพร้อมใช้นะครับนายก
จะเย่ทำไมอ่ะจะเย่ทำไมอ่ะ เออจะเย่ทำไมอ่ะ
อืม
เออจะเย่ทำไมอ่ะ
ครับ ก็บอกคนว่าอยู่ในงบแปดแสนนั่นแหละให้ได้หมอพร้อมว่า
จะเย่ทำไมเรา
แต่
เอ้ย
ได้จักลักก็สร้างนะครับ
จะเย่ทำไมอ่ะ มันไม่ใช่เรื่อง เรื่องของเราจริงๆนะ ไม่รู้
สามครับผม
โอเคนะคะทีนี้เราก็จะ นี่เนี่ย โอเคมีคนแอดเราเป็นเพื่อนใช่ไหมคะ
ครับวันนี้
เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำไมอ่ะโอ้ไม่
ครับวันนี้ของ อัน
โอเคนะ
นาสโน
งั้นสำหรับครั้งนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะคะ
นายกว่าล่อล่องบที่ขอไปนะครับ
บ๊ายบายค่ะ